เรากำลัง ขึ้นโป๊ะไปหาแพ
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ เราอยู่ไหนกันครับ เขื่อนศรีนครินทร์
มาเด็กๆมองมือเด็กๆเด็กๆมองมือ เดี๋ยวนู่นไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็ก เดี๋ยวเหวี่ยงเข้าหน้านะ
ไกลมากครับ โอ้ยสายนะฮะ
อันนี้เขาเอาไว้ออกกำลังกายเขาไม่ได้เอาไว้ให้ตกปลา
ไม่อันนี้เขาเรียกว่าการตีสปินนะครับ
<laughs>
เหยื่อปลอมนะครับการตีสปินที่ดีนะครับ ก็คือล่อชะโดกับปลาช่อนนะครับ
ปิ้งอะไรครับเนี่ย
ครับก็
ปิ้งเนื้อ
เนื้อบ้าน
หมู
<laughs> โอ้น่ากินครับ เราต้องมาซูมเนื้อกัน ย่อ แล้ว คุณหนูนี่ทำอะไรครับ ตกปลา โอ้ มืออาชีพจริงๆมาถึงแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของใครของมัน นี่ก็เด็กเชียร์เบียร์ครับ คอยเติมน้ำแข็ง อันนี้สายแดกครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน อันนี้ดีเจครับนี่ดีเจ อันนี้เด็กเสิร์ฟครับ อันนี้เด็กเสิร์ฟนี่ผู้จัดการ เรือครับผู้จัดการเรือ อันนี้ฝั่งแม่ครัวกับพ่อครัวนะครับนี่แม่ครัวกับพ่อครัวอยู่ข้างหลัง <laughs> แม่ครัวกับพ่อครัวครับ <laughs> ทำอะไรครับตอนนี้ทำอะไรครับ
ต้มยำกับทอดไข่
โอ้
ต้มยำเรียบร้อย
เดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน โอ้ น่ากินครับ อาหารน่ากินอย่างนี้ดูหน้าพ่อครัวกันครับ
ผมเป็นไหมครับพ่อครัวไม่ดีฮะ
<laughs> โอ้ ทริปนี้ขาดพี่เขาไม่ได้นะครับ ว้าวเรามาดูนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อาหารของเรา มื้ออะไรครับเนี่ย
เมนูยังมีอีกเยอะ
มื้อบ่ายสอง
เมนูยังมีอีกเยอะ
อาหารว่างอาหารว่าง
อาหารว่าง ตรงนี้อะไรครับพี่ติม
เดี๋ยวชิมก่อนครับน่าจะเป็นไก่ผัดพริกแกงครับ
เป็นไงครับ มันย้อนแสงครับลูกพี่มืดตึ๊บเลย เอาไหมนี่อะไรครับ ที่อันนี้อะไรครับพี่ติม
อันนี้เป็นนักเก็ตไก่ครับ
อะไรนะครับ
นักเก็ตไก่อร่อยมากครับ
นักเก็ตไก่อร่อยมาก
อ้ำเดี๋ยวชิมให้ดูครับ
อ้าม แล้วอีกอันนะครับนั่นอะไรครับ
ลูกชิ้นปลากายผัดพริกแกงครับ
โอเคครับ
มาดูทางนู้นบ้างครับ
ทางนู้นเหรอครับ อันนี้ย่างหมาอยู่ครับ ดูเสร็จเป้ครับ
บางคนก็โดดงานมานะครับ
ใครครับใครโดดงานครับ โอ้มึงพูดละเหมาครับ <laughs> ไม่โดนหักเงินเดือนครับโดดมาครับ ส่วนผมครับโดดเมียมาครับ
ไม่โดนหักเงินเดือนครับแต่เมียด่าครับ
ใช่ครับ นี่ครับ ต้มยำเห็ดครับ ไส้กรอกอีสาน ส่วนนั้นแก๊งสาวๆครับสาวๆ แอบส่องสาวๆครับสาวๆ <laughs> สาวครับ หนุ่มๆยังไม่จ้วงนะครับสาวๆจ้วงกันแล้วครับ
ยิ้ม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 ก่อน ใช่
นี่เรามี คนเพิ่งมาถึงครับ
มาถึงคนสุดท้าย
คนสุดท้ายแฟนสวย
แฟนสวย
ไหนครับไหนแฟน หาแถวนี้เหรอ
ที่รักเขามีแฟนเป็นพันนะครับ
โอ้ นี่
พี่น้าบอกแฟนเอาหาเอาข้างหน้าครับ
สายสปอร์ตเขามีแฟนเป็นพัน มีแฟนทีละพัน 1,500 1,800
เนี่ยมันก็จะพาผมไปหาแฟนทีละพันเหมือนกันเนี่ย
แฟนทีละพัน
เฮ้ยคลิปนี้ออกได้ปะวะ
มันจะออกยังไงเรืออยู่ บนเรือ
ขึ้นหมดเลยเนาะพี่
จิ้มอะไรเป้
แล้ว วิ่งมา
โดนเลยโดนเลยเดี๋ยวผมไปตัดเอา ตัด
อ้าว
ออกเห็นแต่น้ำ
อร่อย
อร่อย
แน่นอน
แต่แค่หนังนอกเนี่ยกัดไม่ แข็งเลย ไม่ติดไม่ได้เดี๋ยวเรา
มันหลุดอ่ะอันนั้นอ่ะ กดแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาไปตัดเอา เออวิ่งได้เลย
คนเข้ามาเยอะดี
โอเค สำเร็จ
มือบางกล้องมาเนี่ย
ไม่บังอยู่ข้าง
ก็เนี่ยนี่อยู่เนี่ย
ไม่บัง
โอเค
วิ่งใหม่
แล้วถ่ายผมทำไม ถ่ายผมทำไม
ก็เดี๋ยวตัวเองตัดต่อเอาไง
อะไรครับทำอะไรกันครับ
มาแล้ว
เฮ้ย
เอาอ้อมออกไปด้วย
เดี๋ยวเรียกก่อน
ไงเนี่ย
เดี๋ยวนี่ทำรูปอะไรเนี่ย เฮ็ดหยังกันมา เดี๋ยวเรียกมาถ่ายอะไรอยากถามแค่นี้เรียกมาถ่ายอะไร
หมดเหมือนกันนะ
ไม่เข้าใจเรียกมาถ่ายอะไรเนี่ย
ตะคิวกินแล้ว
อ่ะแข่งกันดำน้ำใครดำนานสุดถึงพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวมีรางวัลให้
เช้าก็ลอยแล้ว
ใช่พรุ่งนี้เช้าตื่นแล้วพรุ่งนี้เช้า
สาวๆครับ ได้ข่าวว่ามีสาวๆลำข้างๆมาเหรอครับ
ข้างๆครับ
ตึ๊ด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  ผมไม่หืน ผมไม่หืน เย้
สวัสดีพี่เพิร์
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ไอ้สาไม่ได้ล็อกไอ้นี่เหรอน้องสาได้ล็อก ล็อกมา
สบายดีเหรอคะสบายดีค่ะพี่ออนเป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอนานเลย
สบายดี มันบอกว่าไหนบอกอ๋อมาก็มากันบอกเที่ยวเลยเหนื่อย
เห็นพี่ต้าบอกอยู่ว่าทางพี่ออนจะมา
เอาเร็วเร็ว
แล้วพี่นัน
เล่นกล้องหน่อยไม่ยอมลง
ไม่มาเล่น
อ่ะเดี๋ยวโยนให้ไปเล่นนะกล้องนะ
ถ่ายรูป
อ่ะดูคนถ่ายครับ คนนี้มีคนหนึ่งกำลังจะใส่ทูพีซลงครับ
โดนเลยโดนเลยโดน
โอ้ยลองเสื้อชูชีพมา3ตัวแล้วยังไม่ลงสักทีเลย
เร็วพี่วา เร็วเขารออยู่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เพิ่งอย่าเพิ่ง
เอามาแล้ว
ไปแล้วเร็วค่ะ
แล้วสวัสดีพี่ออนหน่อย
One, two, three, four.
เดี๋ยวคนไทยเมา ภาพออกมาไงไม่รู้นะเมา